สวัสดีครับ วันนี้มาที่ตำบลบ้านโป่งอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้ก็ขนาด 3 ไร่ 13 ตารางวา ติดถนนคอนกรีตนะครับ ข้างๆถนนคอนกรีตนี้ก็มีลำเหมืองอยู่นะครับ ไปตอนเดือนเมษาเนี่ยก็มีน้ำมา สำหรับใช้ในการเกษตรกรรมนะครับ มีฝายอยู่นะครับ ใกล้ๆนี้นะครับ ก็มีน้ำใช้ทั้งปีนะครับชาวบ้านสามารถ ใช้ประโยชน์ปลูกพืชกันนะครับ ก็ดินค่อนข้างจะดีนะครับ ไปเมษาเนี่ยหน้าแล้งเนี่ยก็ยังมีความเขียวอยู่นะครับ สังเกตได้จากข้าวโพดนะครับที่อยู่หลังรถเนี่ย งามมากเลยนะครับ ตัวขนาดแปลงที่ดินนะครับ แปลงที่ดินเนี่ยกว้างประมาณ 18 เมตร และก็ยาวประมาณ 250 เมตรนะครับ ก็ ตัวที่ดินเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตัวบ้านโป่งเลยนะครับ อยู่ห่างจากไฟฟ้าเนี่ยประมาณ 200 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะแพนกล้องมาให้ดูนะครับ เอาละเรามาดูชุมชนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ชุมชนทางด้านนี้เนี่ยเป็นชุมชนบ้านสบพลึงนะครับ ก็อยู่ไม่ห่างจากที่ดินมากนะครับ ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ก็ถึงหมู่บ้านบ้านสบพลึงแล้วนะครับ นี่หมู่บ้านที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะแพนไปข้างหลังนะครับไปให้เห็น บริเวณที่เราจะ ต่อไฟฟ้าได้นะครับ ไฟฟ้าก็อยู่ไม่ไกลประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับ สีขาวๆที่เห็นเข้ามาถึงเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะครับ แต่ว่า ถนนเนี่ยจะไม่กว้างนะครับอันนี้สวนกันยากๆหน่อยเพราะว่าเป็นถนนเพื่อ การเกษตรกรรม ตัดเข้าไปใน พื้นที่การเกษตร ในบริเวณ ที่นาประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ หมุนกลับมาทางบ้านโป่งนะครับ เราก็จะเห็นมีเพื่อนบ้านบ้านของเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้เราต่อไฟจากใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละนะครับ ก็ประมาณ 200 เมตรถึงที่ดินนะครับ ฝายที่เห็นเนี่ยเรียกว่าฝายบ้านโป่งนะครับ ก็ สำหรับบ้านโป่งใช้ประโยชน์นะครับ ถนนที่เห็นเส้นใหญ่ๆตรงนั้นเนี่ยเป็นถนนพหลโยธินนะครับ ตัวบ้านโป่งเนี่ยติดกับถนนพหลโยธินเลย แล้วก็ ตัวบ้านโป่งเนี่ยจะอยู่ห่างจากอำเภองาวเนี่ยประมาณ 3 กิโลเมตร ซึ่งก็ไม่ไกลนะครับ ตัวอำเภองาวนะครับ เป็นอำเภอที่ค่อนข้างจะเงียบสงบน่าอยู่นะครับ ออกแนวประมาณ หลวงพระบางประเทศลาวประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ยังเป็น บรรยากาศของอำเภอที่ห่างไกลนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว สวยๆนะครับ ยังมีธรรมชาติให้ดูนะครับ มีน้ำตกนะครับ มีหล่มภูเขียว น้ำตกเกาฟูหล่มภูเขียวนะครับวัด จองคามอะไรต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นสถานที่ที่เด่นๆของอำเภองาวนะครับ ก็ แต่หลักๆนี่คือสงบแล้วก็น่าอยู่นะครับ ตัวผมเองก็อยู่ที่ บ้านอยู่อำเภอนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้เห็นบรรยากาศซะหน่อยนะครับ มีภูเขานะครับ รอบๆเลยนะครับ360องศาเห็นภูเขาแทบจะ ทุกมุมเลยนะครับ ตัวอำเภองาวเนี่ยจะอยู่ห่างจากจังหวัดลำปางเนี่ยประมาณ80กิโลเมตรนะครับค่อนข้างจะไกลนะครับแล้วก็ ไปจังหวัดพะเยานะครับประมาณ50กิโลเมตรนะครับไปม.พะเยานะครับประมาณ35กิโลเมตรนะครับไม่ไกล อันนี้เป็นระยะทางคร่าวๆนะครับก็ให้เห็นที่ดินอีกหน่อยนึงนะครับก็อยู่รถก็จอดอยู่ตรงหน้าที่ดินเลยนะครับก็ แนวเขตค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมีคันนาชัดเจนนะครับ แปลงนี้ขายไม่แพงนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแปลงนี้ฟรีโอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ